คือการปฏิบัติพระกรรมฐานนี้ส่วนมากปฏิบัติแล้วไม่ได้ผลไม่ได้ผลคุ้มค่าครูบาอาจารย์หรือญาติโยมผู้ถวายอุปธรรมปถาก็ไม่ได้ผลคุ้มค่าเราผู้ฤตชปฏิบัติก็ไม่ได้ผลคุ้มค่าเหนื่อยปลาส,ส่วนมากเพราะให้อะไรยังเป็นอย่างนี้เพราะอาศัยที่ว่าเราไม่สามารถที่จะข่ม ทิฏฐิมานะได้ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อด่านะคนมากเราไม่คมอาจไม่สามารถจะข่มทิฏฐิมานะนะลงไปได้การประพฤติปฏิบัติธรรมนอกจากธรรมะถ้าเป็นแล้วลอาศลธ,ธรรม,อ,ธธรรมอื่นๆแล้วสิ่งที่สําคัญที่สุดกค็คือมานะทิฏฐิผู้ใหญ่ก็อามานะทิฏฐิมากพอสมมาเท่ากับอามันกับผู้ใหญ่ ผู้ที่เป็นพระเล็กเนียนน้อยก็นี่ทิฏฐิมานะเหมือนเดียวกันทั้งนั้นทั้งนั้นแต่จะหนแต่จะมากหรือน้อยนั่นก็แล้วแต่อุปนิสัยเพราะอะไรยังไม่ในบรรลุไม่ในคุณธรรมมสมบัติหรือไม่ในประโยชน์คุ้มค่าเพราะอะไรอะไรก็ถือว่ากูกูดีแล้วกูรู้แล้วกูเข้าใจแล้วอะไรอะไรก็เข้าข้างตัวทั้งหมดดำหน้าทิฏฐิมานะ เดินจงกรมกว่าเออกูได้ปฏิบัติมาแล้วเธอเคยเดินมาแล้วนั่งสมาธิกูกเคยทํามาแล้วกูเคยทําในแล้วเราไปที่โน้นที่นี่เวลาฟังเทศฟังธรรมกว่ากูเคยปฏิบัติมาแล้วเคยฟังมาแล้วครูบาจารย์เทศอย่างนั้นสอนอย่างนี้ไม่ใช่ว่าให้หลวงพ่อนะเราไปที่นั้นที่นี่กว่าเทศไม่ดีแสดงไม่ดีพูดไม่ดีการปฏิการเทศการสอนไม่ในเรื่อง สำหรับตัวเอกสรุปแล้วว่าคนอื่นช่วเราไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านทั้งหลายการปฏิบัติธรรมของเราจึงไม่ได้ผลที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อว่าเป็นการสรุปนับตั้งแต่หลวงพ่อได้สอนธรรมะหากปฏิบัติมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช2 5 1 4มาจนถึงบัดนี้ก็พอสรุปชั้นๆเพื่อเข้าใจว่า เพราะให้ไรผู้ปฏิบัตินั้นจึงได้ผลผู้ที่ได้ผลนั้นมีน้อยผู้ที่ไม่ได้ผลนั้นมีมากหลวงพ่อกดมาสรุปขึ้นมาแล้วมันอยู่ที่ไหนท้องอะไรมันพิษที่ตรงไหนเมื่อสรปุปสรุปลงมาแล้วก็เข้าใจว่าเออที่ไม่สามารถทําได้เพราะอํานาจมานะพิธิความเห็นผิดเป็นเหตุถือตัวเท่านี้ถ่านดังไยความเห็นผิดเป็นเหตุถือตัวนี่ เป็นสภาวะกั้นจิตของเราไในบรรลุคุณงามความดีพูดสันส้นๆขอท่านทั้งหลายคิดเราเองไปคำนวณเองคิดเองสมมติว่าเราไปสถานที่ต่างๆไปเข้าปริวาสไปปฏิบัติโทนบ้างปฏิบัติที่นี้บ้างกฎเลือกกติกาอะไรที่ครูบาอาจารย์ให้ไว้ถวายไว,ไว้คนมากพวกเราทําไม่ได้ท่านไม่คุยกันแล้วก็คุยกันท่านไม่สุภุรี เราก็สสภูรีท่านบอกว่าให้ทําอย่างนู้นท่านบอกให้ทําอย่างนี้เราก็ไม่ปฏิบัติตามไม่ทําตามท่านในเดินอย่างนั้นท่านในปฏิบัติในนั่งอย่างนี้เราก็ไม่ทําตามท่านไม่คุยเราก็คุยอะไรตาหนองนี้ไม่ใช่หลวงพอ่อว่าให้นะขอไปละลายพูดความยาคจริงที่ค้นคว้ามาแล้วว่ามาสูเร์แล้วมันเป็นอย่างนี้ เวลาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วท่านทั้งหลายสรุว่าที่เราทําไม่ได้เพราะอํานาจของทิฏฐิมานะท่านทั้งหลายอาจจะว่าลวงพ่อดา่าว่าถูบบรีกินหมากไรนี่ลวงพ่อไม่ว่าเตนไหนเต่นไหนมาลวงพ่อไม่เคยว่าหางว่าครูบาอาจารย์น้องอื่นท่านกับท่านจะว่าลวงพ่อก็ไม่ว่าลุงพ่อก็ไม่ว่า,อ,วาอะไรไม่ห้ามบางคนเคยถามลวงพอ่อลวงพ่อ สูบบุรีมันผิดไหมมันเป็นการห้ามการปฏิบัติปฏิบัติไม่ให้นมันมผลหรืออะไรทางนีธรรมหลวงพ่อก็ตะโกนคาเดียวว่าการสูบบุรีนั้นผู้ที่สูบบุรีคนดีผู้กินมากคนดีสามารถที่จะมันจะได้มาซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติโลกุตตรสมบัติได้เหมือนกัน ผู้สูบุรีก็สามารถที่จะถึงนิพพานได้ถึงสวรรค์ได้ถึงพรหมโลกได้ได้มนุษยสมบัติเราําได้ได้มาสึ่มนุษยสมบัติได้แ,ไดไดตไดแต่ว่าหากว่าเราพอที่จะอดได้ก็อดไปพอที่จะทนได้ก็ทนไปโดยเฉพาะเวลาเดินยงกลมเวลาเดนยังกลมเวลานั่งสมาธิ หากเป็นไปได้ขอให้งดเชื้อก่อนเพราะเราอยากเลิกจากเลิกจากเดินโยงกลมนั่งสมาธิเลยเคยมาสูบมาเคี้ยวหรือว่าพอเป็นไปได้เราก็งดมันเลยเพราะไหนๆเรามาแล้วเรามาปฏิบัติธรรมะท่านสูงเพื่อจะทำลายคมโลกคมโกดคมหลงราคะมานะัทิฏติตัณหาอุปทานวิชา ให้หมดไปสิ้นไปศูนย์ไปจากขันธสันดานแค่มาคูบุรีเราคงทําได้หลวงพ่อวันนี้แต่ไม่ใช่หลวงพ่อด่าหลวงพ่อว่าคนะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มาสู่สถานได้อย่างนี้อย่าคิดว่าเนี่ยวัดพิษนี้ระบบการปกครองทุกอย่างเคร่งคัดเอาเละเร่งคัดเลือเกินอะไรอะไรก็จะแตะไม่ได้ตองไม่ได้ ถ้าแล้วท่านคิดทั้งหลายอย่างนี้ก็เือว่าคิดผิดเพออรอให้เลยบเรามองดูสามเณรตัวน้น้อยเขาก็ยังทําได้เมื่อสามเณรตัวน้นอยทําได้เราก็ทําได้เหมือนกัน่า,า,รากระบบการปกครองมันแข่งเกินไปบรรดาพระเล็กเนี่ยน้อยก็คงเดือดร้อนเหมือนกันไปคงเดือดร้อนไปตามๆกันอเป็นเพื่อเป็นทําความเข้าใจ พราะสรุปแล้วว่าเราปฏิการปฏิบัติธรรมะของเรามันไม่ก้าวหน้าก็เพราะว่าเราข่มทิฏฐิมานะลงไม่ได้เห็นนั้นเละท่านทั้งหลายเรามาประพฤติปฏิบัติพระสถานที่นนี้เรามาปฏิบัติเพื่อกายสามคขีวาจาสามคขีจิตสามคขีเรามาปฏิบัติเพื่อบูชาพระพุทธเจา้าพระธรรมพระสงฆ์ขบาอาจารย์ เราจะเอาสิ่งใดไปบูชาในสิ่งใดวัตถุที่เราตอเราต้องการจะบูชาคือเราจะบูชาพระพุทธเจ้าเราจะบูชาพระธรรมเจ้าเราจะบูชาพระสงฆ์เจ้าเราจะบูชาครูบาอาจารย์พอ่อแม่ผู้มีพระคุณทั้งหลายเราก็ต้องทําดอกไม้ทูบเทียนข้องรองให้บริสุทธิ์ได้ดีเสียก่อนให้ให้บริสุทธิ์เสียก่อนแล้วให้ดีเสียก่อน ให้สวยให้งามเชื่อก่อนต้องจะเอาบูชาได้ข้อนี้ชั้นใดพวกเราทั้งหลายจะบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมสงังโฆบาอาจารย์แล้วก็ทําให้กายของเราบริสุทธิ์เชื่อก่อนทำบาจาของเราให้บริสุทธิ์เชื่อก่อนทําใจของเราให้ให้บริสุทธิ์เชื่อก่อนทาความคิดของเราให้บริสุทธิ์เชื่อก่อนจึงจะสมควรว่าเราได้บูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมสงังโฆบาอาจารย์เห็นแล้วท่านทั้งอ่า ถ้าเป็นไปได้ทำทั้งหลายเวลาเจ็ดแปดวันเก้าวันนี้เป็นเวลาเป็นเวลาที่มีคุณค่ามากไม่ใช่ว่าของมันของเราไม่ของของมันมีคุณค่าเ็ดวันแปดอแปดวันเก้าวันนี้เือว่าเป็นของที่มีคุณค่ามากเพราะใอะไรจึงมีคุณค่ามากเพราะเจ็ดแปดเก้าวันนี้ทุกวินาทีครูบาอาจารย์มอบให้เราแล้ว ถวายเราแล้วครูบาอาจารย์ถวายเราผู้ปฏิบัติธรรมทุกวินาทีการที่ลักษณะอย่างนี้เป็นของหายากแต่นั้งลายเพราะเราพวกเราทั้งหลายส่วนมากชีวิตขมเป็นอยู่ของเรานะ้ะเนื่องจากคนอื่นเนื่องในสังคมแล้วก็นโน้นแล้วกนี้อะไรกี่ปาทะบางวันอาจจะเกือบจะไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเองเลยตลอดยีสบสี่ชั่วโมง เกือบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองถือว่าเป็นของที่ทำทำได้เป็น,เป,น,เ,ปนเป็นของที่ทำยากไม่ส่านั่งอยู่นอนอยู่ก็จะได้ไปการที่คระครูบาอาจารย์จะมอบถวายนาะชั่วโมงนาชีือวินาชีให้พวกเรานะเป็นของที่หายากเหลือเกินเพราะว่าครคูบาอาจารย์ทุกสิ่งทุกอ,อย่างท่านเสียสละเพื่อเราทั้งนั้นทํางานเพื่อพวกเราทั้งนั้น ญาติโยมที่ถวายขออุปธรรมธาตุพวกเพื่อพวกเราทั้งนั้นท่านไม่ขอแม้แต่วินาทีเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาและมาถึงแล้วก็ขอใ,ใช้เวลาที่มีอยู่นี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดือจะที่จะมากได้เวลาเดินยงกรมก็ขอให้ตั้งใจเดินจริงๆจ,จ,จ,จะเป็นแต่เดินเวลาเดินก็ขอให้ท่านปัจจุบันจริงๆ ต้นยกกลางยกฝุดยกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้มันทันจริงๆตาหัวจมูกเลี้ยงกายใจมันจะเคลื่อนไหวโดยวิธีอย่างไรก็ตามขอให้ทันมันทุกอย่างความคิดที่เกิดขึ้นก็ขอให้มันทันทุกอย่างเมื่อใดเราทําสามารถทําให้มันทันมันตามันเคลื่อนไหวอ้ม่ปฏิกิริยาอย่างไรแล้วก็ทันมันมันเห็นอย่างไรมันเห็นอย่างไร เราคอยทันมันกขณะนั้นใจของเรามันคิดอย่างไรกใอยทันมันหูได้ยินเสียงเสียงที่เราได้ยินกอยให้มันทันมันให้ทันเสียงแล้วก็ใจที่รู้เสียงนั้นก็ให้ทันมันจมูกได้กลิ่นคอยให้มันทันทันการเคลื่อนไหวของจมกูกกลิ่นที่มากระทบกับแนวของจมกูกแล้วก็ใจที่รู้อาการกระทบกลิ่นนั้นก็คอยมันทัน ก็ใอยทันมันเวลาใจของเรารู้จักน่าสัมผัสอ,าอ,าอ,าอารรปอาการาต่างๆก็ให้มันทันมันว่ารสอะไรเปรี้ยวหวานอย่างไรเพราะอะไรังมันประมากระทบอย่างนี้แลวใจที่รู้ของกับอาการกระทบกลิ่นนั้นก็ให้ทันมันกายของเรามันถูกต้องอาการเย็นร้อนนองแข็งก็ให้มันทันมัน แล้วก็รู้ให้ทันว่ากดใจของเราให้รู้ทันมันคนมากของเราไม่ทันตาหูจหมูกลิ้นกายใจเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นมาเราไม่ทันปล่อยให้ใจเพลินไปตามรอารมณ์เพลินไปตามรูปเพลินไปตามกลิ่นปัามเพลินไปตามรสเพลินไปตามเสียงเพลินไปตามสัมผัสเราอยู่ในประเภทที่ว่ามเมล็งพุ่งเออมเมล็ุ แมลง,งผู้แมลงพึ่งที่วินมาสแสวงหาเกอสรอดอกไม้ตามปกติแมลงผู้ก็ดีแมลงพึ่งก็ดีมันจะอยู่เฉยๆไม่ได้มันวิ่งหาสแสวงหาซึ่งกินอยู่ตลอดเวลาข้อนี้ฉันใดใจของเราก็เหมือนกันมันไม่อยู่นิ่งแล้วก็วิ่งไปตามรูป วิ่งไปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามสัมผัสตามธรรมอารมณ์เมื่อมันวิ่งไปแล้วมันไม่วิ่งไปเฉยๆมันเอาขมโลภโคมโกรธขมหลงเอามานะทธิฐิอะไรกี่าทามันมา,มา,มาเข้ามาด้วยสุดสุดสันตว่าคือมันเอาข่มดีใจเสียใจมาด้วยมันไม่ไปเฉยๆเพราะฉะนั้นใจของเรานี่เป็นสิ่งที่สําคัญต้องรู้อาการเคลื่อนไหวของรูปของนามรูปมันเคลื่อนไหวอย่างไร มีปฏิกิริยาอย่างไรคอยทันรู้คอยรู้ทัน,นใจของเรามันเคลื่อนไหวอย่างไรและขณะที่มันเคลื่อนไหวอยู่นั้นลูกมันมีอะไรที่เกิดขึ้นพร้อมโลกโกรลงมีไหมหรือว่าเป็นบุญใจของเราเป็นบุญเป็นกุศลก็ให้รู้มันตลอดเวลาเมื่อเรากําหนดอินยาบทอื่นเจออาการพองอาการ,าการยุบเหมือนกันพองนอหนอยุบหนอไม่ใช่ว่าเราจะบอพูดจากปากเปล่า เอาตรงหรออาการพองต้นพองกลางพองสุดพองมันเป็นอย่างไรอาการพองอาการยกเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นอย่างไรขณะนั้นมันเป็นอย่างไรมันหยาบมันละเอียดแค่ไหนเพียงไรในขณะมันประทบอยู่นั่นโลภกดหลงมันเกิดขึ้นมันมีไหมโพสะโมหะราคะมานะทฐิตันหาอุปทานวิชามีไหมแล้วก็งดูมันให้เห็นให้ทันเวลา เพราะตุะไดจึงให้ให้ทันมันรู้ถึงวิญญาณก็เพราะว่าคุณสมบัติที่เราต้องการอยากได้อยากถึงนั้นเป็นสมาธิสมาบัติมรุปมรรคผานที่เราต้องการที่จะได้นั้นหากว่าเราไม่ทำสภาวะดังกล่าวมาแล้วให้สมบูรณ์แล้วไม่สมรบ์ก็ไม่สามารถที่จะได้มาถึงสามัญญผลเพราะว่าสามัญญผลคือ สมาธิสมาบัติมรรคผลมริพานหรือว่ากาม,มาวัจจรก,กุศลนรูปาวัจรก,กุศลนอรูปาวัจรกุศลนหรือโลกุตระกุศลนจะเกิดขึ้นก็เกิดที่ตาที่หูที่จม,มูกที่ลิ้นที่กายที่ใจของเรานี้ไม่สวัสดจะไปเกิดที่อื่นสมาธิก็ดีฌานก็ดีจะเกิดก็เกิดที่ตาหูจม,มูกลิ้นกายใจของยุบพออย่างทายอย่างนี้ไม่ใช่เลยจะเกิดที่อื่นมองข้ามปัญหาใกล้ตัวเอง มองข้ามรูปข้ามเสียงข้ามกลิ่นข้ามรสข้ามสัมผัสเรามองข้ามตาหัวจมูกเลิ้นกายใจมองข้ามอาการปองอาการยบอาการขออหยัก้ายยากเรามองข้ามสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เพราะอะไรจึงมองข้ามเพราะเป็นสภาวะที่เคยชินแล้วเมื่อเป็นสภาวะที่เคยชินก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของมันการที่ปล่อยไปตามธรรมชาตินั่นแหละสามัญญผลจึงไม่เกิดขึ้นแก่เรา เพราะเราลืมไปเพลอไปตามอารมณ์ที่มันเกิดมันเกิดขึ้นท่านทั้งหลายลองคิดด้ว่าโอราณท่านกล่าวว่าร่างกายยาวหวานคือแบนี้เถอดเป็นแก้วสารพัดนึกมันนึกสามารถที่จะดึกได้ทางใจหมายถ้ามีความฉลาดแต่พวกเราทั้งหลายก็มองข้ามอีกนั้นแหละก็คิดว่าแก้วสารพัดนึกมันโยเป็นของวิเศษอยู่เขาลูกโน้อนอยู่เขาลูกนี้หรืออยู่ที่ อยู่กับผู้ที่วิเศษอย่างนู้นอยู่กับผู้วิเศษอย่างนี้มองข้ามปัญหาให้ตัวเองไม่มองตัวเองไปม,มองอย่างอื่นมันก็ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ภาษาบญญพชนที่เราต้องการหรือว่าเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมเราก็มองมองุมง่งหวังต่วจะได้สมาจะได้สมาธิสมาบัติวิชาปิสัมพิทาปริยมรคผลถึงฝั่งคือพระอมตะนุมหาริพานแต่ความอยากได้ของเรามันมีจริง แต่มองข้ามมองข้ามสิ่งที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้ผลที่เราต้องการยังไม่ยังไม่เกิดขึ้นท่านทั้งหลายลองคิดดูมาหลวงพ่อเคยพูดอยู่ตลอดเวลาว่ากายยาวหวานะเคืบนี้เป็นสิ่งที่สามารถจะให้เกิดทรัพย์สมบัติทั้งที่เป็นของมนุษย์ทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นโลกุตระแต่จะไปเกิดที่อื่นมันเกิอดอยู่ที่นี้คือหมายเขาว่าผู้ที่ แสวงหาทรัพย์ทั้งโลกิอ่ตทั้งทางโลกและทางธรรมเขาก็แสวงหาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี้แต so ่ว่าเราเขาสลาดในการแสวงหาเขาแสวงหาจากตาจากหูจากจมูกจากลิ้นจากกายจากใจจากข้อมือข้อเท้าจากหูจากคอจากแขนอะไรเขายังได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิเศรษฐีนี่เท่ไ ถ้าว่าเราสลายในการแสวงหาท่านทั้งหลายเพียงคิดดูสิว่าเพียงแท้เขาแสวงหาจากเท้าเพียงนิดเดียวท่นนั้นก็ได้เป็นเศรษฐีได้หาเงินจากข้อมืออันเดียวอย่างนั้นก็ได้เป็นเศรษฐีได้เขาหาเอาจากฟันของเราอย่างเดียวตอนนั้นก็ได้เป็นเศรษฐีได้สราเรียกว่าคนผู้มีความฉลาดสามารถที่จะแสวงหาเอาทรัพย์ ที่เป็นโลเกียทรัพย์ได้จากตาจาก,จากหูจากจมูกจากลิ้นจากกายจากใจของเรนี้ของตัวตัวนี้ไม่ใช่ว่าจะไปแสังหาที่อื่นแต่เพราะพวกเรามองข้ามปัญหาใกล้ตัวแล้วก็มีแต่อยากสบายไม่แต่อยากได้แต่มองข้ามปัญหาใกล้ตัวจึงแสวงหาในสิ่งที่ไกลตัวออกไปผลสุดท้ายผลที่ต้องได้แทนที่จะได้ผลกับซ้ําใจ เมื่อเราทั้งหลายแสวงหาเอาทรัพย์สมบัติในส่วนที่เป็นทางค่าดีโลกจากร่างกายยาวหานะคืบนี้สันใดพระริยเจ้าทั้งหลายมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเป็นต้นท่านแสวงหา,าโลกุตระทรัพย์ท่านก็หาเอาจากร่างกายยาวหานะคืบนี้ไม่ใช่จะแสวงหาที่อื่นคือตาของเราที่มีอยู่นี้ สามารถที่จะแลกอาสามารถจะแลกเอาซึ่งโลกุตระได้หูที่ฟังอยู่นี้สามารถให้เกิดโลกุตระได้จมูกที่ได้กลิ่นอยู่นี้ทั้งเหม็นทั้งหอมสามารถที่จะให้เกิดซึ่งโลกุตระได้ปากของเรานิดเเียวเ่านั้นสามารถทําให้เกิดโลกุตระได้ร่างกายของเราทุกส่วนสามารถที่จะทําให้เกิดโลกุตระได้ท้องพองท้องยุบของเราที่พองขึ้นยุบลงนี้สามารถจะทําให้เกิดโลกุตระได้ หรือโลกุตระมาเกิดก็เกิดที่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะไปเกิดที่อื่นเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องดูให้เป็นอย่าเป็นได้ดูต้องกําหนดให้เป็นอย่าเป็นแต่กหนดทีหลวงพ่อว่าโลกุตระทัพมันเกิดที่นี้ก็เพราะว่าเวลาจะบรรลุจริงๆแล้วบางทีก็เราเพ่งแต่ตายอย่างเดียวก็สามารถให้โลกุตระเกิดขึ้นได้คือสามารถที่จะให้เกิดโสดาสกิทาคา,าเป็นต้นได้พวก เพ่งดูที่ตาอย่างเดียวกำหนดที่ตาอย่างเดียวสามารถที่จะบรรลุเป็นโสดาสกิทาคาณาคาหันได้หากว่าเราดูพิจรารณาดูแต่หูอย่างเดียวกำหนดเสียงอย่างเดียวได้ยินโนอได้ยินนอ้อได้ยิน,นอ้นอนหลงสิงเมื่อเรากำหนดกำหนดไปมันก็จะเป็นเหตุให้เกิดสติสัมปชันให้เกิดสติเมื่อเกิดสติแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดสมาธิ เมื่อสมาธิเกิดแล้วก็เป็นปีเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วก็จะเห็นพระไตรลักษณ์เห็นิจังทุกขังนาตาเห็นมรรคเห็นนิพพานโดยได้มันเกิดที่ตรงนี้จมูกของเราเหมือนกันโลกุตระสามารถที่จะเกิดขึ้นในขณะที่เราสูดกินนี้กําหนดกินนอกินนอกินนออย่างเดียวได้บรรลุสมาธิสมาบัติได้ฌานได้มรรคเด่นผลีตรงนี้เวลาล้นของเราเหมือนกันเรากําหนดว่าลดนอลดนออย่างเดียว สามารถที่ให้สําเร็จซึ่งสมาธิสมาบัติมรรคผลม่ไผ่านได้หรือเรากําหนดที่กายของเราถูกเนอถูกเนออ่อนเนอแข็งเนออย่างเดียวก็สามารถที่จะได้ฌานในสมาบัติในมรรคได้ผลได้หรือว่ากําหนดพองเนอยุบเนออย่างเดียวสามารถที่จะได้มาซึ่งฌานซึ่งสมาบัติได้มรรคได้ผลได้หรือว่าเราก่อจะกําหนดความในทนาสุกเนอศุกเนอหรือว่าทุกเนอทุกเนอทุกเนอไม่ต้องเอาอย่างอื่นทุกเนอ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 อย่างเดียว ก็สามารถได้ฌานในสมาบัติในมัรคผลลหรือว่าเราจะกำหนดความคิดอย่างเดียวคิดนอคิดหนอคิดหนอกำหนดทั่หัวใจของเราคิดนอคิดหนอคิดหนอนอย่างนีน้ไปเรื่อยๆก็สามารถที่จะได้ฌานได้สมาบัติในมัคใลส่วนมส่วนมากพวกลกำหนดจิตอย่างเดียวนี่ผลมากจะได้ฌานเท่าที่สังเกตมาจะได้ฌาน้วก่อค่าอื่น สรุปแล้วท่านทั้งหลายว่าร่างกายยาวหวานะเืบนี้ถือว่าเป็นผมบัดมหาศาลโลกิยทรัพย์ก็เกิดอยู่ที่นี้เป็นโลกิยะทรัพย์ทั้งแต่ของมนุษย์ก็ดีของเทพก็ดีของพรหมก็ดีก็เกิดอยู่ที่นี้โลกุตตระทัพโ์ดาศกิทาคานาคาระหันก็เกิดอยู่ที่นี้ไม่ใช่ว่าจะไปเกิดที่อื่นแต่เพราะพวกเราทั้งหลายถูกตัณหามานะทคิทธีครอบงำ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ลืมของที่มีอยู่ลืมตาลืมหูลืมจมกูกลืมลิน้นลืมกายทววใจลืมอาการพองอาการยุกลืมเวทนาที่เกิดขึ้นเป็นต้นไปแสวงหาทรัพย์ภายนอกไม่แสวงหาทรัพย์ภายในไม่แสวงหาทรัพย์ที่อยู่ใกล้ตัวเองการบรรลุหรือว่าจะได้มาซึ่งสมาธิสมาบัติมรรคผลไม่ได้ผ่านอย่างเป็น,นของหายากในยาก,ายากเราจะสังเกตได้ว่าเวลามาประพฤติปฏิบัตริตร่วมกัน คนมากสุโมงที่ปฏิบัติของเรานั้นมีน้อยมีเวลาส่งจิตส่งใจไปตามอารมณ์จะเป็นส่วนมากหมอคุกคีกันคุยกันอะไรเป็นส่วนมากเวลาเดินก็ปล่อยอารมณ์เวลานั่งก็อยู่อารมณ์เวลากินก็ปล่อยอารมณ์ไ้เซลลวหลวงพ่อว่า้นะส่วนมากเมื่อเราปล่อยอารมณ์แล้วไม่รักษาอารมณ์ท่านทั้งหลายเราจะเดินโยงกลมนั่งสมาธิวันนี้ถึงวันตาย อง่อขอรับรองว่าไม่ได้อะไรแทยงแรงเปล่าเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายไในไหนเราก็มาเพื่อปฏิบัติตนเองด้วยเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระธมพระสงฆ์ครบาจารย์ด้วยกอขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงพร้อมดีวยวามไม่ประมาทมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมออย่าให้เผลอไปตามอำนาจของโลภะโทสะ มหาราคะสมาณคิฏจิตอันหาอุปทานเวชาขอท่านทั้งหลายอย่ามองข้ามปัญหาใคร้ตัวขอให้มองดูตัวของเราตั้งแต่ตาหูจมูกลิน้นถึงใจมองดูอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรามองดูทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในใจของเราว่าใจของเรานั้นขณะนี้มันมีอะไรอยู่บ้างเพราะร่างกายเขารู้แล้วว่าร่างกายของเรานี่มีอะไรบ้างเรารู้แล้วแต่ใจของเราเนี่ยมีอะไรอยู่ในใจของเราเนี่ มันดีหรือมันชัว่วมันดีสมบูรณ์แล้วแบ,บ่งแล้วหรือ,อยังหรือว่ามันยังไม่สมบูรณ์มันบริสุทธิ์แล้วยังไ่ไม่บริสุทธิ์มองดูทีนี้เราไม่เป็นบัวลืมตีนเราตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมะตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นสมเด็จพ่อของเราทั้งหลายประทานแล้วผลที่เราต้องการมักผลสามัญญผลใ,ใดๆที่เราต้องการหากว่าเราไม่ถึงจุดหมายปลายทางคือยังไม่ถึงโลกุตระ เราก็สามารถที่จะได้มาทั้งโลกติยะในส่วนที่เป็นฌานเป็นสมาบัติหรือเป็นอภิญญายอย่างใดอย่างหนึ่งตามมุญญาที่การที่เราได้สร้างสมบริไว้เอาละท่านทั้งหลายหลวงพ่อไล้ชี้แนะแนวทางของการปฏริบัติทั้งรานพระวินยัยคืออยู่ปริวตัตรกรรม,มแล้วก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานเล็กเล็ก,ลกน้อยนอยกว่นานพอจะเป็นแนวทางของการปฏิบัติธรรมะของท่านทั้งหลายเนแล้วจึงขอยุติ ในท้ายที่สุดนี้ขออนุภาพคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมสงง์รารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายได้สร้างสมบรุมมาพร้อมทั้งอำนาจปรารมีธรรมที่หลวงพ่อได้สร้างสมบรณม,มาขอจงได้เป็นตบะเนชะเป็นพระละวัปัจจัยท่านทั้งหลายเพียบพูลมสมูลไปด้วยสติสัมปสัญญะข่มเพียนสมาธิสถานและปัญญาขอท่านทั้งหลายได้บรรลุสมาธิสมา,สมา,สมาบัติวิชชาปิสัมภิทาอภิญญา อริยมรรคที่ผลถึงฝั่งคือพระมตทรม,มหารานุรภานด้วยกันจงทุกท่านทุกท่านเทินแผ่เมตตาพร้อมกันอาหารสุขีโตโหโมิขอยข้าพรเจ้า,ออา,จ,าจงถึงสุขนิราทุก,ออกไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความเบียดเบียนไม่มีความเหนือดร้อน ไม่มีความลำบากมีความสุขรักษาตนอยู่เถิดสัเพสัตาตัดทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความเบียดเบียนไม่มีความเหนอาร้อนไม่มีความลำบากมีความสุข รักษาตนอยู่เถิดขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ภัยารถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งปู่ย่าตายายและลูกหลานทั้งญาติาตมิตรและคนเคยร่วมรักสมาครัยทั้งทหารตำรวจตัว,ตวเตียนไทย ทั้งเจ้ากำนายเวณและเทวันมีพระเอ็นพระพรหมพระยมพระการข้าจตุโลกบาลทั้งสี่ข้าพูมิเจ้าที่เจ้ากรุงภาลีพระนางธรณีพระเพลิงพระพายตลอดถึงสัวพัตวาทั้งหลายขอให้มีส่วนได้ ในกุศลผลของฉันสำหรับเราท่านทั้งหลายที่มันปฏิบฏัติพระยิปัสนาขอให้พาได้พบประสบสีษษได้บรษษบรษษบลุมากผลนิพพานของยานมุนีในชาตินี้มีผล